ครับยามฉุกเฉินแบตรถยนต์หมด เราก็เอามอไซค์มาพ่วงครับ นี่นะครับได้ทำการชาร์จทิ้งไว้สักประมาณ 3 นาทีพอ อันนี้ชาร์จ 13 โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูกันในสายพ่วงแบต เข้ามอไซค์ 13 โวลต์จะดึง พ่วงแบตออก นะครับ 12.7 12.6 นะครับทีนี้เราชาร์จปุ๊บ เป็น 13.4 ชาร์จทิ้งไว้สัก10ประมาณสัก3 นาทีก็สตาร์ทได้แล้ว ในกรณีที่แบบแบตเตอรี่หมดไฟเลยนะครับ มาดูกันครับว่าสตาร์ทติดไหม นี่นะครับ สตาร์ทติดนะครับผม สตาร์ทติดเราก็ดับเครื่อง มาดูไฟชาร์จกันครับ นี่ของรถยนต์นะครับของรถยนต์ก็ 13.7 นะครับ นี่นะครับ เผื่อใครมียามฉุกเฉินที่ไม่มีแบตเตอรี่แต่มีสายพ่วงแบตมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันก็ สามารถสตาร์ทรถได้แล้วครับโอเคนะครับ